สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับพานผลเหมือนเช่นเคยนะครับในช่องชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งครับผม วันนี้ผมมาออกหาผึ้งครับพี่น้องแต่ไม่ใช่ผึ้งธรรมดานะพี่น้องนะ <laughs> มาหาผึ้งร้างครับผมครับ มิ้มร้างรังมิ้มร้างนี่แหละครับผมครับพอดี เอฟ ซี ท่านหนึ่งในช่องผมนี่แหละครับ เอ่อเขาอยากได้เขาอยากได้ขี้ผึ้งจากรังมิ้มร้างครับผม ขี้ผึ้งจากรังมิ้มร้างเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขาจะเอาไปทำเออเขาบอกว่าเป็นของขลังครับผมครับตามความเชื่อเนาะ ก็เลยผมว่าจะลองหาสะสมไว้เขาครับ นี่แหละครับมาเจอเรารังหนึ่งนะครับผมต้องเป็นรังมิ้มร้างเท่านั้นนะครับผมครับไม่ใช่ขี้ผึ้งจากรังมิ้มนะครับผม ต้องล้างรังเท่านั้นนะครับ นี่ครับ พอดีเสียงดังหน่อยนะครับมีรถเกี่ยวอยู่ข้างๆครับนู่นถึงฤดูเกี่ยวเขากันแล้วครับผม นี่ครับผม ถึงล่างรังไม่ใหม่เลยครับ ขี้ผึ้งน่าจะยังดีอยู่ครับผมครับ โอเคเลยเดี๋ยวผมปีนเอาครับรังแรกครับผมครับเมื่อวานก็ได้มาสองรังพี่น้อง ไปตกปลาหมอกระพานนุกแหละแล้วก็ได้มาสองรังครับ แล้วก็นี่เป็นรังที่สามครับผมสะสมไว้เรื่อยๆครับวันนี้ก็จะออกหารังผึ้งรังมิ้มนี่แหละครับแล้วก็ถ้าเจอรังล่างก็เอาด้วยนะครับภารกิจหารังมิ้มร้างครับผมเพื่อไปทำของขลังให้ เอฟ ซี ครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวลุยตัดเลยครับรังนี้นะครับเรียบร้อยพี่น้องปีนไปตัดมาแล้วครับผม ตอนปีนตัดถ่ายให้ดูไม่ได้ครับไม่มีมือนะครับผมไม่มีมือจับกล้องครับผม ขออภัยด้วยครับเอาละไปต่อครับผม ได้แล้วรังหนึ่ง รังมิ้มร้างครับผมครับ เอฟ ซี บอกให้ถ่ายภาพไว้ยืนยันด้วยครับผมเพราะเขาอยากได้แบบรังมิ้มร้างจริงๆครับผมครับ เอาละเราไม่สอดไส้ครับผมครับนี่ของจริงเลยนะครับผม ไปต่อครับ นี่นะครับเราก็จะใส่ถุงแยกไว้ให้ต่างหากเลยครับ แล้วพอสะสมไว้ได้เยอะๆเราตอนทำขี้ผึ้งก็จะทำคลิปให้ดูด้วยครับผมจะได้ยืนยันว่าเป็นขี้ผึ้งจากรังมิ้มร้างจริงๆครับผม เอาเนาะไปต่อครับ มาปะตำยานเขาหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวมองหาเขาอื่นนี่ครับ ปะตำยานก็เอาครับผม เห็นกับเขาคำครับ มาป่าแล้วเจออะไรก็เอาครับ ผึ้งยังไม่เจออีกเลยครับผม เดี๋ยวหาต่อครับ โอ้มาเจอผึ้งร้างอีกรังนึงครับพี่น้อง มันเดินอยู่ตรงนู้นครับผม โอ้ยมานแล้วมานแล้ว <laughs> มานผึ้งร้างแล้ว ก็วันนี้ เขาเรียกอะไรเป้าหมายก็คือหาผึ้งร้างนะครับผมเจอแล้วรังหนึ่งดีใจครับเจออีกรังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปีนต้นมะม่วงไปเอากันครับปีนง่ายๆครับผมรังใหญ่ด้วยครับรังนี้ ผึ้งร้างครับผมไปดูกันบนต้นครับ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง แต่พอขึ้นมาแล้วมองหาบ่เห็นไหม เอ๊ะจะได้ลงไปดูใหม่แล้วมั้ง <laughs> มองหาไม่เจอครับ ผมว่ามันอยู่แถวตรงนี้นะ เอ๊ะ แต่ตอนนั้นมองมุมนู้นครับพี่น้องตรงช่องว่างมัน มองมาเห็นไหม ขึ้นมาแล้วมองหาไม่เห็นครับโอ้งงเลยครับผมรังอย่างใหญ่นะ สีเหลืองอลามเลยเนี่ย ไม่เห็นจริงๆครับเนี่ย อ๋อเป็นตะงงเด้อบัดนี้เด้อ ไม่เห็น เอ๊ะ อยู่หาก็เด้อพี่น้อง แปลกประหลาดครับ บังตาอยู่ไง <laughs> ผึ้งร้างครับ เอ๊ะไม่เห็นจริงโอ้นู่นโอ้นู่นอยู่นู่น นู่นพี่น้อง โอ้โหนู่นนู่นผมชี้ถูกไหมเนาะ โอ้มันอยู่ตรงนู้นซ้ำผมคิดว่ามันอยู่ตรงนี้ผิดตำแหน่งครับผมเจอแล้วนู่นอยู่ปลายนู่นเลยครับ ไปแล้วปีนขอปีนอีกหน่อยครับไง โอ้โหขึ้นมาตรงนี้วิวสวยเลยพี่น้อง เนี่ย <laughs> บนยอดมะม่วงครับ <laughs> นี่ครับรังผึ้งของเรา มันอยู่แบบบังตามากเลยครับ ผึ้งร้างครับที่ต้องการครับ พอดี เอฟ ซี เราจะเอาไปทำ ของขลังครับไปไปเอาไปทำเป็นขี้ผึ้งก่อนแล้วก็เอาขี้ผึ้งไปทำเป็นของขลังอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องเป็นรังมิ้มที่ล้างรังนะครับ รังมิ้มเท่านั้นครับผึ้งใหญ่ก็ไม่ได้ผึ้งหลวงก็ไม่ได้นะครับผมผึ้งโพรงก็ไม่ได้ครับผมต้องมิ้มเท่านั้นก็คือผึ้งน้อยครับมิ้มนะครับ อือหือ นี่ครับผม ขึ้นมาบนยอด แต่ตัดกันเลยครับ ไม่ต้องใช้ธูปไม่ต้องใช้ควันครับผม <laughs> เอากรรไกรก่อน โอ้วันนี้ นึกว่าจะไม่ได้เลยครับผม นึกว่าจะได้รังเดียว หาจนทั่วทุ่งครับทั่วทีบทั่วแดนครับผมขับรถอ้อมห้วย ก็แล้ว สุดท้ายมาได้ก็ดงครับเข้ามาในดงแถวไร่ข้าวโพดครับผม หาหาผึ้งมิ้มเออที่ปกติทั่วไปก็ว่ายากแล้วครับผม เจอผึ้งร้างรังนี่ยากเข้าไปใหญ่ครับ <laughs> โอ้พี่น้อง กำลังตัดคอนครับ นี่นะครับ ปึ๊บ เห็นที่จะเอาง่ายดีครับผึ้งร้างเนาะ <laughs> สวัสดีครับ จักมันเหลือขี้ผึ้งอยู่มากอยู่น้อยแล้วครับนี่นะเพราะว่าหัวน้ำก็โดนกินเมิดครับนี่ หัวน้ำก็ไม่เหลือแล้วครับบริเวณหัวน้ำเหลือแต่กำลังครับผม ก็ได้ขี้ผึ้งนิดหน่อยก็เอาแล้วครับผม สะสมกันไปหลายๆลัง นะครับ โอ้ยเหนื่อยแล้วเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะขอปิดคลิปตรงนี้เลยได้มาสองลังครับเนาะ นี่ นี่เด้อ เอฟ ซี ผมที่ว่าสั่งให้ผมหาให้นะ นี่ครับถ่ายไว้เป็น เป็นอะไรอะ ยืนยันนะครับว่า ผมหาผึ้งร้างให้จริงๆครับไม่ได้เอาผึ้งมิ้มที่แบบไม่ร้างไปให้เด้อ เนี่ย นะครับได้ได้มาละสี่ลังครับกับบ้านอีกสองลังเนาะ นี่วันนี้ได้อีกสองลังนะครับ ก็เดี๋ยวสะสมไปอีกสักหน่อยค่อยไปทำขี้ผึ้งให้เขาครับ เราก็จะส่งไปให้เนาะโอเคครับนี่รับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับพี่น้องเจอกันที่คลิปหน้ากับผมเดี๋ยวพานผลจะพาไปหาอะไรไปหาอยู่หากินแนวไหน ก็ฝากติดตามด้วยครับผมครับเป็นกำลังใจให้พานผลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แปลกๆหน่อยครับแต่จริงๆครับมีคนสั่งผมผมเลยหาให้เนาะไม่ใช่หาเล่นหาหัวนะครับนี่หาให้เขาจริงๆครับผม <laughs> เดี๋ยวผม <laughs> เอฟ ซี ที่สั่งผมไว้ก็ฝากมาคอมเมนต์ด้วยนะครับยืนยันตัวตนครับผมครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันในคลิปหน้านะครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ